อิติพิโสภควาอาราหาันสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษยานังพุโทโธภควาติสวาขาโตภควตาธมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตภูวิญยูหิติสุปัสิปันโนภควตโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยญญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสับุคลาเมสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยและทักขเนโยอัญชลีกัลนิโยอนุตตรังบุญญะเขตังโลกัสสาติ จินนามณีปิยังมันตังยัสังทาสังโกนงังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตวะโอระหังปะภูตันจะมหาราชาตาวังโมตะวะมังโปสัตถุโนทีปังกะโรเทโวสุปโปเทสิกินจิเทโวเยสักโกปัจชางทัศมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังปุริปุโต วันตุเมสิทธิลาพังชนะณเยมณีจินดาปิยังจะพุทธะจะทะนางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสกัตตวะพุทธาอัฏฐสูงอัตตมาวรังหิเตเทวมนุสานาังพุทธะเตเชนโสโสธินานะสันตุปัถวาสัพเพทุกขาเวปะสัมมันติเต สกตวาธรมมรัตนานังโอทัสังอุตตมังวรังภูปะริราหูปัสสะมังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทถวาสัพพีพยาบูปัสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนานังโอทัสังอุตตมวรังอาหูเนยังปาหูเนยังทักขิเนยังโสธิสังฆเตเชนะโสธินา นาสันตุปัทวาสโภูโรคาวูปัสเมตุเตอิติปิโสภะควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณสัมปั p โนสุขโโโลกับวิทูอนุตตาโลปุริสธรรมะสารถิสัทธาเทวมนุษย์สาสนังปุกโทโปะกวาติสวาคาโตภะควตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสโกโอปะนายโกปัจ,จัตตังวทิตโภวินยูหิติ สุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยะที่ทางจัตตาริปุริสายุคานนิอัตถะปุริสาบุคขา h ub h ub h เอสภะควโตสาวกสังโฆอาหูเนโย ο, ปาหูเนโยทักขิเนโย ο, อัญชลีกาลันโยอานุ ο, นตารังบุญญะเตตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังหามาตาปิตาวาโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตวังมามโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุปโพเทสิกิเจกิกินจิเทโวเยสกโกปะชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสุริปุโต พระวันตุเมสิทธิลาพังชัยานะมันชัยานะเยมณีจินดาปียังชะนางสัพาพาีชันาภาหงุชันาปียังมะมะสก,กตวบาพุทธะรัตนะนางโอท่สังอุตมะวรังหิจังเทวะมนุสานางพุทธเตเชนัสโธทินานาสันตุปัทวาสัพพีทุกขาวูปเสนูปเสมี ภูปัสมตุเตสกตวาพุทธสกตวาธรรมะรัตนนางโอทสังอุตมะวรังปาลิลาหูปัสมะนางธรรมเตเชนสทินานัสสันตุปัทวาสเพเพระยาภูปัสมตุเตสกตวาสังฆารัตนานางโอทสังอุตมะวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนสทินานัสสันตุปัทวาสเพโรคา วุปสเมตุเตอิติปิโสภควาอรหังจัมาสัมพุทโธวิชาจารณาสามปโนโสขโตโลกับว eh ิหูอนุตตาโลปุริสัรรมสารถิส oh, ัทธาทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควตาธโมสันทิติโกอการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายโกปัจจตังวีทิตโฟวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกะสังโค อุชุปฏิปันโนภควะวโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ο, ทักขิเนโย ο. อัญชนีกะละน ο, นาลนิโยอนุัตรังบุญยะเขตังโลกัสสาติมณีจินดาปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสัสสติสีนีหังมาตาปิตตาวาโอระหังปะพโ ตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนโทีปังกาโรุเกเรเทโวสุโปสิทังกินจิเทโวเยสโกป,ปัจชังทัสมิงกินเนวะทัตตาปิยังกินตังสาริปุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชาณเยมมนีจินดาปุยังย่าสัทนังสัพพีชนะนางข้าหูชาะปิยะมะมะ สกตวาพุทธรัตนานังโอทัสังอุตมะวังหิตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนณะโสธินานาสันตุปัทวาสาพพัพเพทุกขาวีปัสมีตุเตสกตวาธรรมรัตนานังโอทัสังอุตมะวังปะริปราหูปัสมะณะธรรมเตเชนณะโสธินานสันตุปัทวาสัพเพยะขาภูปัสมีตุเต สกตาวาสังฆารัตนานางโอทสังอุตมะวรังอาหูนยังปาหูเนยังพักสังขันเตเชนะโสธินาสันนาสันตุปทวาสัพเพโรคาวูปัสเจเตุติ